เอ้ยทางโน้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ใบพี่วินอุ้ยแต่แล้ว
ยังไง
เธอตั้งนานโบบาขึ้นเหรอ
วันนี้อารมณ์ดี
อ่าอารมณ์ดีเพราะมาคู่กัน ว้ายบ้าโอ้ยตายแล้วบาลาบาลัม
เอ้ย
ตัด
อ
บัม
ได้หมดเลย
๋อ
บัมบัมบัมไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
เป็น battle กันร้องเพลงแข่งกัน
ไม่ใช่ ใช่เป็นการ battle ครับ คือจะไม่ใช่การร้องเพลงธรรมดา เพราะ
อ่า
ยังไง
ว่าระหว่างร้องเพลงเนี่ยนะครับเขาจะมีอุปสรรคมากมายนะครับ
อืม
อย่างเช่น singing in the rain อ
อืม
เฮ้ย
คือยั่งไงอ่ะ
า
น้ำเหรอ
คือใช่คือระหว่างที่คุณร้องเพลงไปเนี่ยคุณจะเจออุปสรรคอย่างเช่นฝน
เฮ้ยเป็นทาทายังเลยดูมาจาเล
พายุลม
ตายแล้ว
ดูมาจาเลดูมีโคลนไหมอยากลง
เดี๋ยวก่อน เราเรา เราไม่ต้องถอยถอยถอยเข้ามาก่อนเข้ามากลางเฟรมก่อน
อันนี้คือจะมีฝน
ใช่จะมีฝนมาครับ
ครับ
ซึ่งกติกาง่ายมากๆ คือเราต้องร้องให้จบ
อ่า
คือเราต้องผ่านอุปสรรคพวกนั้นไปให้ได้
อ่า
อ๋อเหมือนกับชื่อกิจกรรมไปเลยนะร้องจบเราแจกใช่ไหมโอเค
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
คิดออกคิดออก
แต่เป็นแจกเบอร์ของไบร์ทแล้วก็วินได้ปะ อ่า วันนี้เราจะซ้อมใหญ่กันด้วย
อ่า
ถูกครับ
อุ้ยไปดูกันไหมไปเดินดูกันไหมว่า
ใช่ครับ อลังการมากวันนี้
เราจะต้องทำอะไรกันบ้าง
ดูได้เหรอไม่ spoil เหรอ
อืมนิดนึง
อันนิดนึงโอเคโอเค
นิดนึง ลองดูลองดูโอ๊ยอุ้ยตายแล้ว
ไม่เคยนี่เป็นมิติใหม่ของการไลฟ์นะครับไม่เคยไลฟ์ไปเดินไปมาก่อน
โอ๊ย เฮ้ยทำไมมีกรงเสือ
ไหน
เฮ้ยไหน
ล้อเล่นล้อเล่น
แทมโบลีนป่ะ
spoil spoil เล่นเฉยๆอุ้ยอะไรตรงนั้นใหญ่ๆเขาเรียกอะไรอะแทมมารีนธนสุการเหรอ
แทมโบลี
แทมโบลีนฮะแทมโบลีน
อ๋อแทมมารีนรู้จักแทมมารีนธนสุการมะ
คุ้นๆตอนเด็กๆเคยได้ยิน
นักนักเทนนิสนักเทนนิสวันนั้นคุณจะมีสิทธิ์ได้ไปหรือเปล่า
ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอจัด
ใหญ่เนี่ยหรือว่า
แจกใหญ่แจกเต็มใช่ไหม
เออหรือว่าช็อปเอาก็ได้นะวันที่หกเดือนหกช็อปไปเลยเพราะว่า
ช็อปกล่อง
เออมันได้ส่วนลดเยอะแล้วไง ช็อปกล่องกล่องข้างในมีของอ่ะ
ช็อปกล่องเพื่อไปใส่สินค้าที่ซื้อจาก
อ๋อ
Lazada
อืม
อ่านะ
ยังเนาะเออ
พี่เจนี่น่ารักมากๆค่ะ
ตอนนี้ เฮ้ยเห็นเหรอ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้คือมโนเองละฝ่าย อีกฝ่ายนะจ๊ะเต็มสิบให้เท่าไหร่
อืมอืมอืม
โอ้
อ่ะพี่ไบร์ทก่อนให้พี่วิน
เป็นปริศนามากๆเลยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เคยกิน
ใช่
ไม่เคย
จริงเห
เราไม่
ไม่เคยกิน
รอ
เคยเราไม่เคยกินของกันแล้วเอ้ยหมายถึงไม่เคยกิน
ไม่เคยกินไม่เคยกินไม่เคยกินเออ
ไม่เคยกินฝีมือ
กินอาหารที่อีกฝ่ายหนึ่งทำ
จริงปะเนี่ยทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเห็นมันทำอาหารนะ
อ้าวมากะลองล่ะ
ฮะอ๋ออันนี้เป็นขนมขนม
เอามันก็
อ่านับก็นับได้ไหม
ขนมมันขนม มันอร่อยน้ำเต็มสิบเลย
โอ้อันนั้นคือให้เต็มสิบเลย
โดยเฉพาะรสซอสคาราเมลครับ
เออ
อ๋อ อ่ะให้พี่วินเต็มสิบอ่ะ
ตาโต
เอ้ยมีใต้โต๊ะเหรอใต้โต๊ะงั้นพี่วินไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยไม่เคย
เฮ้ยแล้วยังไงแล้วอ่ะลองลองคิดดูก็ได้ว่า
ไม่เคยเลย
อืม
อย่างเงี้ย คนคนเนี้ย
อ่า
ทำอาหารแล้วน่าจะได้กี่คะแนน
โห
มันต้องมีหนังต่ำเก้า
ผมว่าหก
เออ
<laughs> เอาเก้าเลยเหรอ
เออหรือถ้ารักมากก็ให้ไปเลยเต็มสิบเลย
ไม่รู้โอ้ชี้ ชี้นำไปก่อน
ผมว่าแปดแล้วกัน
อ่ะแปด
เฮ้ยทำไมแปดอ่ะ
อ่าเพราะว่าผมผมเห็นลีลาในการทำใน Life at Lunch อยู่
อ่า
อ๋อเหรอ
อ่าว่ายังพอแบบทำได้
อ
โอเค
อ่า
่า
แต่ว่ายังไม่เคยลองชิมเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะลองชิม
ครับผม อืมอืม
อ่า
แต่อาจจะเป็นสิบก็ได้
อ่า
ส่วนใหญ่
กัน
ไปในป่า
ครับ
ใช่ไปในป่าเหมือนกันแบบที่ต้องแยกกันคนละจุดจะเลือกสิ่งของจาก
อืม ครับ
Lazada หกหก เลือกได้หกชิ้น
โหหกชิ้นเลยเหรอ
ที่จำเป็น
โอ้
คุณจะเลือกอะไรให้อีกคน
ลาซาด้ามีเครื่องบินไหม
อ่ะมีแต่เป็นเครื่องบินจำลองนะ เป็นแบบเออเล็กๆอ่ะเออ
อ๋อไม่รอดไม่ได้ไม่ได้
เราต้องเลือกให้อีกฝ่ายหนึ่งนะหกชิ้น
ช้อนส้อม
อ๋อช้อนส้อม
เอาไว้กินไง
นั่นคือในหกอย่างที่สำคัญ
อ่ะ
หิวขึ้นมาคุณทำไง
ใช้มือก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวมันตก
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวโป๊
อ๋อ
ถูกไหมเราต้องเราต้องรักษาความอุ่นของ
อ้าว
อ่า
ร่างกาย
แล้วตอนเข้าไปไม่มีเสื้อผ้าเหรอ
ไม่อยากให้ใคร
ผมไม่ได้ครับไม่บอกเนี่ย
ไม่มี
อ๋อโอเค
เออเขาให้เสื้อผ้าเราเวลาเล่นน้ำหรือว่าเออไม่อยาก
อ่า อืม
อ่าโอเคโอเค
ให้ใครเห็นเรือนร่างนั่นเอง
รองทงรองเท้าจะได้ไม่โดนอะไรบาด
ไม่เสื้อผ้ากับรองเท้าคนละชิ้นกันนะ
งั้นเปลี่ยนเป็นรองเท้า
อ่ารองเท้าก็คือพี่วินใส่รองเท้าอย่างเดียวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วย
แล้วคือ อย่างเดียวก็วนแก้ผ้า
รองเท้าสำคัญกว่า
<laughs> ก็คือวันพีซไปเลยพี่วินใส่แค่รองเท้าอย่างอื่นโป๊
ครับผม เป็นบูทข้อยาวถึงนี่
โอ้
จะได้มิดชิดหน่อย
อ่า
อ่า
ครับผม
โอเคพี่วินอย่างที่สาม
เออ เข็มทิศแล้วกัน
อ๋อ
เฮ้ย
ถ
แลู้วโทรศัพท์ที่ให้ไปอะ
ก <laughs>
ไม่เอาเหรอคือผมเทคโนโลยีให้โทรศัพท์โทรศัพท์มีทุกอย่างไม่ให้เข็ม
<laughs> ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
อ่า
ทิศมา เห็นกูเป็นทาซานเหรอ
เออ เออ ไม่ต้องเขียนไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวไปกำใบไม้แล้วก็จากคุณพัน
ไม่ ครับ
underscore เค เอส นะคะ
อืม
ถามว่าในกอง เอฟ โฟร์ ใครแสบที่สุดอื่น ในการแบบเออ
ป่วนเนาะมันป่วนนะไม่ค่อยมีแต่ถ้าผมว่าใครแสบผมว่าตูแสบ
ตูบอกนี้เราบอกว่าตูแสบ
อืมตู
พี่วินล่ะ
ผมว่า อืม
ไอดิว
แต่ถามดิวกับนานี้มาถามดิวกับนานี้มาเขาบอกว่าคุณแสบอยู่นะ
ไม่ ไม่เลยครับ
<laughs> เขาบอกว่าเออคุณมีความขี้แกล้งอยู่เหมือนกันนะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอเออไม่เคยเหรอใช่ปะพี่วินใช่ก็ใช่ใบปะ
ไม่เคย
ไม่อะไม่
ไม่เหรอแล้วเราว่าใครแสบสุด
ผมว่าผมอะ
ใช่ตัวเองเหรอเป็นตัวเองอ่ะทำไมเป็นตัว
ผมว่า คือ
เอ้ยแต่แต่นี่แต่นี่ถ้า
เองอ่ะ
ผมอะเออถ้าเรื่องแกล้งแกล้งจุกแกล้งจิกผมอะชอบแกล้ง
เกิดเรื่องแกล้งแบบแกล้งจุกแกล้งจิ๊กอ่ะอันนี้ชอบแกล้ง อืม
อ่า
ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อ่าชอบแกล้งใครที่สุด
อืม ชอบแกล้งใครที่สุดแกล้งหมดอะ
ผู้กำกับไปเลย
ใช่โดนเยอะต้องกลับจะโดนเยอะหน่อย
เออ โดนเป็นตู่
ไม่รู้เลยน้องแบบน้องแสบน้องแบบน้องเคย
ตูดูแล้วน่าจะโดนคนแกล้งมากกว่านะแต่ทำไมกลายเป็น
ตูแกล้งเวิร์กช็อปตูจิกหัวผม
จริงเหรอ เฮ้ย พ่อจะไม่ได้แกล้งก็ได้เคยเคยเป็น
<laughs> เขาอินในโบสถ์เขาอินในโบสถ์
เออ
บทไม่มี
เออบทเลย
มานอกบทแทนในบทไม่ยอมให้ทำร้ายใช่ไหมมามานอกบทแทนเลย
ไม่มีตู นี่ไม่ไหว จริง
เดี๋ยวนะตูหรือนักมวยปั้ม
ๆตู
ตูหรือเดอะร็อกทำไมมันดูจ่อโหดร้ายคำถามต่อมานะคะ ไบร์ทวินหนึ่งสองสี่สองเก้าหกสี่ศูนย์อันนี้เป็นชื่อเขานะคะ
อืม อ๋อ ขอโทษครับนึก
อ๋อ
อันนี้ชื่อเขา
ว่าเรียก
อ๋อ
นะคะหวยเพิ่งออกไปแล้วด้วยนะคะไม่ไม่ต้องจำไปเล่นกันนะคะถามว่าอยากถามว่าถ้าโลกแตกพรุ่งนี้น้องไบร์ทกับน้องวินจะทำอะไรกินกันวันนี้อีกแล้ว
โห
โลกแตก
จะทำอะไรกินกันคะวันนี้
โลกแตกคนนี้เราคิดเรื่องกินกันใช่ไหม
เออสุดท้ายเลยสำคัญสุดเลยเราจะได้แบบอิ่มๆจะทำอะไรกิน
เรื่องนี้สำคัญ
อืม
เมนูที่ชอบก็นะหรือ
ผมอยากอยากไปกินอันนี้ครับไอ้ทุเรียนนางพญา
ผม
อุ้ยไม่ทำเองด้วยแต่ไปเลย
ไม่ทำ ใช่ไปซื้อมา
ทุเรียนภูเขาไฟไหม
ทุ
ทุเรียนนางพญาเหรอเท่าไหร่อ่ะแพงปะ
<laughs> ใช่ ลูกละแสน
หู
ใช่ผมเห็นในข่าวอ่ะคืออยากลองว่าเฮ้ยมันจะขนาดไหน
นะครับได้ยินกันแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับเมทาวินทุเรียนนะ
เออ
เออไม่ต้องครับไม่ต้อง
ครับ
<laughs> ไม่ต้องฮะ
ลบไม่ไม่ไม่ใช่
โลกยังไม่แตก
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่วินนะพี่อีทพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นรถบรรทุกนะคะที่มารับน้องอ่ะเพราะข้างหลังจะได้ขนทุเรียนด้วยเออแต่นักกินทุเรียน
ครับ
อืม
นางพญาเออ
อืมอืมอยากลองครับ
อ่ะพี่ไบร์ทล่ะอยากกินอะไร
ผม หมูกระทะแล้วกันครับ
เอ้ย
เฮ้ย
ทำไมเป็นหมูกระทะ
มาได้นั่งคุยกัน
อ๋อโอ
ว้้า
นั่งคุยกันส่งท้าย
ตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงคืนไปเลย ยาว
<laughs> คุยกันทั้งวันไปเลย
ก่อน ก่อนโลกแตกก็คุยคุยคุยไปเลยอย่างนี้
ๆใช่มันจะได้แบบนั่งเสวนากันก่อน
อ่าโอเค อันนี้โอ้
เพลงไหนครับ
อะไรนะ
เพลงไหนครับ
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลาง
อะไรนะ อ๋ออ๋อ
โอเคดีกว่า
ถือถือว่าเริ่มต่อมาคนที่หกนะคะคุณ never get อ่ะฮะ never get to love หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถามว่าถ้าสามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้อยากจะรู้อะไรมากที่สุด
อืม อืม รหัสเข้าแอปธนาคาร ได้ไหม
เรานี่มิจฉาชีพเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วไม่ใช่ของไบร์ทนะของเอ้ยไม่ใช่ของวินนะของพ่อด้วย
ถูกครับผม ประมาณนี้
ไม่เอาหมดเลยเหรอ
หมดครับหมด
เออนี่ฉลาด
โปรไฟล์เด็กขจรไม่เหลือ
เออฉลาดเกมโกงแบ่งแบ่งด้วยนะ
นะ
เออเออเออคุณ ดวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ D D O U N G นะคะยี่สิบเก้า
อืม
ถามว่าถ้ามีคนขอซื้ออาเมดเบลลี่สิบล้านบาท
โอ้
จะขายไหม
ส่งที่ไหน
อะไรนะ
ส่งที่ไหน
<laughs> ส่งฟรีทั่วไทยเหมือน Lazada ด้วยส่งผ่าน Lazada เลย
ครับผมมีคูปองส่วนลดละ
สิบล้านจะขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ข
เออ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
าย บอกให้พามายังไม่พามามาให้
ขายห้าล้านพอแพงไหม
<laughs> สิบล้านไม่ขายขายห้าล้าน
บ้าไม่ขายไม่ขายรัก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 เป็นแบบเป็นครอบครัวแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เรา
อืม
อุ้ย
ตีค่าไม่ได้
พี่วินล่ะ
ไม่ขายเหมือนกันครับ
โอ้
ขายเก้าล้านเลยกัน <laughs> ผมว่ามากเลย
เขาเอาห้านะ เออเอาเก้าเอาเก้าไม่ขายเนาะใช่ไหม
เราเล่นไม่ขายไม่ขายครับไม่ขาย
อ๋อมัน
อืมมันมันรักไปละ
ทำงานดีกว่า
เนาะใช่ไหมจ๋าถามว่าพี่ไบร์ทกับพี่วินคิดว่า
ครับ
Lazada หกหก นี้วางแผนจะซื้ออะไรบ้างถ้าสมมุติเลือกซื้อให้กันได้หนึ่งชิ้นจะเลือกซื้ออะไร
อืม
อืมโอ้
เข็มทิศ
เอ้ยเข็มสิ ไม่ต้องเข้าป่าแล้วไม่ต้องแล้วเป็นอย่างอื่นก็ได้เลือกให้พี่วินหนึ่งชิ้น
เอาสายจูงน้องหมาแล้วกัน
อ่า
อ่า
จะได้จูงไปเที่ยว
ทุกครั้งที่จูงน้องหมาก็จะได้คิดถึงพี่ไบร์ทด้วย
แต่
เหมือนมองหมาก็มองเห็นไบร์ทด้วย
<laughs> โอ้หน้าลอยมาเลย
เออ
เอ๊ะ
ดูชอบใจดูชอบใจ
ไม่ชอบเลย
อ่ะเป็นสายจูงน้องหมา
ครับผมสายจูง
อืม
เออแล้วในลาซาด้าจริงมีหลายแบบด้วยนะมีเยอะแยะมากมายเลยอืม
มีเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
อืม
พี่วินล่ะซื้ออะไรให้พี่ไบร์ท
เอ่อ
อย่าบอกว่าสาย
ตู้เย็นแล้วกัน
อ่าตู้เย็น
อ๋อ นึกว่าจะตอบว่าสายจูงน้องแมว
ให้ <laughs>
เป็นตู้เย็นเหรอทำไมล่ะ
ใช่เห็นเขาบ่นอยู่ว่าอยากได้ตู้เย็น
อ่าดูดู
เฮ้ย
ใช่
ดูตู้เย็นอยู่
ครับ
ไปบ่นกับวินว่าอยากได้ตู้เย็น
ไม่เออ
บ่นงึมงำงึมงำ
มาต่อคุณบันนี่วูฟ underscore สองเจ็ดสองหนึ่งนะคะถามว่าถ้าให้วินเป็นสัตว์หนึ่งชนิดไบร์ทจะให้วินเป็นสัตว์อะไรแล้วก็ไบร์ทเป็นสัตว์หนึ่งชนิดวินจะให้ไบร์ทเป็นสัตว์อะไร
อืม
เป็นคนครับ
เอ้ย เออก็นับว่าเป็นสัตว์
ถูกครับข้ามไปเลยครับ
เป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นคนเป็นคนคนนี้คนอะไรคนของเธอหรือว่าคนของหรือว่าอะไรคน
คนเอเชีย
ความความจริงตลอดเออโอเคให้เป็นคนจริงๆเหรอไม่อยากให้มันเป็นสัตว์อะไรอื่นเลยเหรอ
เพื่อ
อ่ะไม่รู้เผื่อกลัวเป็นลี่เหงา
อ๋อ
เออ
<laughs> ไม่ดีแล้วเป็นคนดีแล้วแต่ถ้าแต่
เป็นคนคนดีละ
อ่า
ถ้าต้องเลือกจริงก็นกแล้วกันเผื่อแบบได้
อ่า
อ่า
ไปบินบินดูวิวอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะเป็น
อ่
เอ
นกน่าจะชิล
า
อ
อ่า
อืม
โอเคพี่วินล่ะอยากให้พี่ไบร์ทเป็นสัตว์อะไร
โอ้ผมดูวิวไปแล้วข้างบนนะพี่เป็นไส้เดือนแล้วกันพี่จะได้ดูดูวิวข้างล่าง
อ่า
เออใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบมีอะไรบ้างที่ไม่เคยเห็น
ชี้ชี้ตาไส้เดือนให้ดู
เออ
<laughs>
ไส้เดือนตายไป
พายอ่าพายพายไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่าเออเอฟพายพายไม่แน่ใจว่าอ่านถูกเปล่านะคะอยากฟังความน่ารักของน้องอาเมดแล้วก็เบลลี่ที่ทำให้ไบร์ทวินหลงรักน้องได้มากขนาดนี้ เอาเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราหลงหลงรัก อาเมดแล้วก็เบลลี่
เออมันไม่เคยเถียงผมเลย ไม่มีสักครั้งเลยที่ผมแบบพูดอะไรแล้วแบบจะแบบสวนกลับมาไม่ไม่เคย
<laughs> อ่า แสดงว่าเราเถียงบ่อยเหรอ เราเถียงบ่อยใช่ไหม
ไม่ ไม่นะไม่นะครับ
เออ ไม่เขาเรียกว่าไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลย
ใช่ใช่ รับฟังตลอดเป็นผู้ฟังที่ดี
อ่าของพี่วินล่ะ
อ่า อ่า
เหตุผล
เออผมผมชอบที่มันเป็นมันอะ
อืม
ที่แบบ
ที่มันดื้อที่มันที่มันดุกดิก
<laughs> ที่มัน ที่มันแบบดุกดิก
อยู่เฉยๆเขาก็รัก
อ่า
เออใช่
เชอร์เบอรี่แซดนะคะประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักขอคนละหนึ่งประโยคค่ะ
อ่ะ
บอกแล้ว
อืม
ให้พูดให้กันเฮ้ย
I love you
โอ้โหก็เลยจะเอาเลยครับ
ภาษาจีน
<laughs> วอ
ไม่มีไม่มีคำว่ารักไม่มีคำว่ารักสิ
วอไอ้นี่
เปล่า
ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่รวมทุกภาษาสินี่อะไรวะหรือว่าอยากจะบอกเขาว่า
อ๋อ
I love you
เออเป็นห่วงครับ
อ่าเป็นห่วงครับอ่า
เออไม่ไม่รักจะห่วงเหรอถูกไหม
เออเอ้ย
อ่า
พี่วินล่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
อ่า
อ่า
คล้ายๆกัน
ก็เหมือนเป็นห่วง
อ่าเป็นห่วง
อ่า
ก็เหมือนโอ๊ยตายแล้ว แล้วเย้ คำถามสุดฟินจากเหล่าแฟน
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เราคู่กัน
โอเคขอบคุณครับ